เขาซื้อมาตัวละ3 ล้านหรือ5 ล้านสมัยนั้น
3ค่ะนั่นแหละ ไปดูเรื่องนี้
3 ล้านแพงนะ
เขาบอกว่ากระแสแรงมากช่วงนี้จริงๆนะคะกับขบวนคุณป้าคือไปยืนรอเข้าคิวอะค่ะแล้วก็แบบแถวมันยาวออกไปนอกร้านเลยนะแล้วที่สำคัญคือทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยอะค่ะคือทำให้คนที่แบบเขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นพวกเขาก็สงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ KFC
ไอเดียจึ้งสุดแห่งปีของ KFC ก็ว่าได้เลยนะกับการชวนให้ลูกค้าเนี่ยมาสั่งอาหารกับ KFC แบบกดปั๊บรับหน้าร้านกับแคมเปญ Just Pick Up นะครับเพื่อช่วยให้ชีวิตพวกเราเนี่ยง่ายขึ้นไม่จำเป็นจะต้องไปรอคิวเองและเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าจริง
ๆซึ่งเขาบอกว่าการใช้ Just Pick Up ผ่าน KFC App เนี่ยนะคะเปรียบเสมือนมีคนมาต่อคิวให้เลยเพราะว่าเป็นการสั่งผ่านแอปพลิเคชันของ KFC ให้เราสามารถเลือกรับได้เองทั้งแบบบริการรับที่ร้านรับที่รถหรือว่ารับที่ drive thru นะคะเราสามารถเลือกสาขาและเวลาที่ต้องการได้ด้วยคือเอาว่าสะดวกสบายง่ายและ save เวลามากๆในยุคนี้
สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะใช้บริการ Just Pick Up ของ KFC นะคะก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน KFC Thailand ค่ะหรือเอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้เพื่อโหลดแอปพลิเคชันก็ได้นะคะแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของ KFC ผ่านทาง Facebook ของ KFC ได้เลยค่ะ นะ
เฟี้ยวเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้คือทุกคนก็ต้องแบบมีบริการอะไรต่างๆออกมาให้แบบว่า ตอบโจทย์ลูกค้า
นะก็เอาจริงว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าทุกวันเนี้ย อีกอาชีพหนึ่งอาชีพต่อคิวอะ
ใช่
อาชีพต่อคิวนี่มันมีมานานมากเนาะ
ต่อคิววันนี้กลายเป็นแบบทุกวันนี้ตอนร้านอะไรเปิดใหม่ๆต้องมีอาชีพต่อคิวจริงๆ
ต่อทุกอย่างเลยจริง
นั่นแหละ
อ่ะพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
ซักผ้าทันไหมเนี่ย แดดจะหมดแล้ว ผ้าเหม็นอับแน่เลย
ไม่มีแดดแล้วไงดาวนี่ซักผ้าสูตร anti-bac ช่วยขจัดคราบผ้าสะอาดหอมเหมือนตากแดดดาวนี่ซักผ้าสูตร anti-bac
ในช่วงวัย 50 ผมยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ท้าทายไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพหมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาลผมเลือก Elite Health Plus
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่บอกลารังแคมันพร้อมให้ผมนุ่มดุจแพรไหม
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองเขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะพี่แท่ง
ใช่เลยกัน นี่โอกาสดีเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยใช้เทพไทย ได้ทั้งลองใช้ได้ทั้งลุ้นโชคทอง
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
แถมยังได้ลุ้นโชคทองอีก
วันนี้ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2566
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด เทพไทยแจกทองรวมมูลค่า 16 ล้าน8แสนบาทลุ้น1ล้านบาท 1 รางวัลและ 10,000 บาท 20 รางวัลทุกสัปดาห์ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรในกล่องเทพไทย ส่งตู้ปน10รังสิตปทุมธานี 12130 หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้า วันนี้ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2566
ไปชมกันเลยกับรำล่องหนค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย
รถมหาสนุกสัปดาห์นี้ วันเสาร์6โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วพบกันนะคะ
หนุ่มติดพนันแฟนไม่ทนขอเลิก ขี่จักรยานยนต์ตาม ก่อนวิ่งเข้าไปจ้วงแทงจนสิ้นใจ อ้างแค้นหึงหวงมีคนใหม่ หลังเลิกราแค่1 เดือน ผัวเก่าเลิกกันไปเป็นปี ง้อเมียไม่สำเร็จ บุกทุบบ้าน สาดน้ำมันเครื่องทั่วห้อง แถมวิดีโอคอลเยาะเย้ยให้ดูผลงาน ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้1 ทุ่มตรง
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
บิ๊กซีดึงราคาลดสุดๆกว่า 22,000 รายการ We Are Fresh หมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ 168 บาท We Are Fresh น่องจากสะโพกไก่เพียงกิโลละ 75 บาท สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลด 200 บาท ที่บิ๊กซีมินิช็อป 300 บาท รับส่วนลด 50 บาท ถึง 31 ตุลาคมนี้ที่บิ๊กซี
หอม
รสดีตัวการความหอม อร่อยกลมกล่อม มีส่วนผสมจากเนื้อหมูเน้นๆ กระเทียมพริกไทยคัดสรรมาอย่างดี กลมกล่อมได้รสหมูแบบนี้รสดีเท่านั้น
บัตรเดียวแค่พกเอาไว้ทุกไลฟ์สไตล์สายชิลจะกินจะช็อปออนไลน์สะสมแต้มได้แบบชิลชิลบินกับแอร์เอเชีย point คูณ10แบบเร่งชิลใช้ point แทนเงินไปเลยรับตั๋วฟรีแบบชิลชิล
สายการบินแอร์เอเชียพร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง
เดียวก็สุดชิล
บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวสำหรับคนชอบบินแบบชิลๆ
สนับสนุนโดย Be Together Save Plus Link ประกันชีวิตควบการลงทุนที่ธนาคารกรุงเทพ ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์ที่